สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่ฟังคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ครับตอนนี้ก็เร่งด่วนที่เราต้องมาช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ ต่างประเทศที่ได้มีคนแอบอ้างปลอมแปลงเอกสารจากเขาไปและมีหนี้สินด้วยนะครับวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้ FC ช่องทาง TT ช่องทาง เพจของผมหรือช่องทาง TikTok ต่างๆก็ว่ากันไปนะครับวันนี้นะครับผม FC ทุกท่านครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการที่คุณโดนกระทำก็หมายความว่าการที่คุณโดน แอบอ้างเอกสาร ว่าเป็นคุณแล้วไปสั่งของและไม่จ่ายเงินให้และมีรถด้วยมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันผมมีหมายศาลจากประเทศไทยไปถึงนู่นเนี่ยนะครับผมต่างประเทศเพราะฉะนั้นวันนี้ อย่าพลาดเรื่องนี้อย่าพลาดเรื่องนี้ FC ครับนะอ่ะน้องแต้ม มีอะไรพูดให้ฟังอ่านให้ฟังหน่อยว่าคือหมายศาลอะไรเป็นไงบ้างมาว่ามา
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ เรามีเคสค่ะจากต่างประเทศนะคะที่มาขอความช่วยเหลือของคุณชัยค่ะ
อือฮึ
ตรงนี้ค่ะโดนแอบอ้างชื่อไป ซื้อของ
อือฮึอือฮึ
ค่ะมีหมายศาลเข้ามาค่ะประมาณ2หมายศาล
สองหมายศาลนี่
ใช่ค่ะ
นี่นะเดี๋ยวนี้นะครับผมโอเคต่อครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ให้อ่านรายละเอียดเลยไหมคะหรือว่ายังไง
อ่านละเอียดเลย
ค่ะรายละเอียดนะคะที่ศาลแจ้งมาว่านะคะ
ครับ
สักครู่ค่ะ เอา รายละเอียดแป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้ค่ะเขาบอกว่า
นี้นะครับผมโอเคครับผม
ค่ะมีการ ซื้อของเดี๋ยว
อือฮึ
แป๊บนึงค่ะเจอละค่ะก็ มีการซื้อของค่ะว่าโดยมีจำเลยเป็นผู้ลงลายมือชื่อสั่งจ่ายเงิน และแล้วจำเลยมอบเช็คให้แก่โจทก์เพื่อชำระหนี้สินที่จำเลยได้ไปซื้อจากโจทก์หลายรายการเช่นผงชูรสรสดีกะทิสอยนางรมค่ะ
อือฮึ ครับ อ่า ครับ ครับ
พวกพริกปลากระป๋อง
ครับ
ค่ะ และอื่นๆ
ครับ
และ จำเลยได้รับสินค้าทั้งหมดดังกล่าวไปครบถ้วนแล้ว
คือเขาไปสั่งของซื้อมา
ใช่ค่ะ
เครื่องครัวอะไรต่างๆได้รับสินค้าแล้วอ่ะแปลให้ง่ายๆอ่ะต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ประมาณซึ่งเป็นหนี้ที่มีอยู่จริง
อือฮึ
และเป็นหนี้ที่บังคับได้ตามกฎหมาย
ก็คือสั่งไปแล้ว
ค่ะ
แต่ไม่ได้จ่าย
ค่ะ
ประมาณนั้นอ่ะต่อครับ
ค่ะต่อมาเมื่อเช็คฉบับดังกล่าวถึงกำหนดชำระเงินโจทก์ก็ได้นำเช็คไปเข้าบัญชีธนาคารของโจทก์ที่ธนาคาร
ครับ ครับ
จุดค่ะเพื่อให้ช่วยเรียกเก็บเงินตามเช็คตามวิธีการของธนาคาร
ก็ของธรรมดาคุณสั่งงะของไปแล้วแล้วเช็คเด้ง
ค่ะ
ภาษาบ้านเราเช็คเด้ง
ค่ะ
แล้วก็ไม่จ่ายเขาก็ต้องฟ้อง
ค่ะ
ของธรรมดาอ่ะต่อครับ
แต่ปรากฏว่าธนาคารเช็คแล้วปฏิเสธการจ่ายเงินค่ะ
ฮะ
ตั้งแต่เดือนตุลา
ครับ
ของปีที่แล้วค่ะโดยให้เหตุผลว่าเงินในบัญชีไม่เพียงพอ
ครับ อือ
มันมีรายละเอียดแล้วก็หลักฐานอะไรมา หลายฉบับค่ะประมาณ10กว่าแผ่นที่เขาแนบเกี่ยวกับที่ศาลแนบมาให้
ครับ
ค่ะอันนี้ลูกค้าของเราค่ะได้มา2หมายศาล
คือหมายศาลเนี่ยได้สองหมายศาลที่ผมอยู่ในมือผมนะ
ค่ะ ค่ะมี
เขาส่งมาให้ผมนะผมปริ้นให้ดูนะ
ค่ะ
ตรงนี้ครับผมอ่ะต่อครับ
ค่ะอีกหมายศาลหนึ่งก็คืออีกร้านหนึ่งที่เขาโดนแอบอ้างไปซื้อก็เป็นพวก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะอันนี้
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
โดนประมาณ500,000 บาท
500,000 บาท
ค่ะ
โอเค
มี รายละเอียดมีเท่านี้ค่ะที่อะไรนะ
มีอะไรบ้างอีก
ค่ะ แล้วก็ยังจะมีเรื่องของรถค่ะ
รถอีก
รถซึ่ง
เมื่อกี้มีเครื่องดื่ม
ค่ะ
แล้วก็มีข้าวของ
ค่ะ
เครื่องครัว อันนี้มารถอีก
ใช่ค่ะ
ว่ามา
รถก็คือว่ามีเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นผู้ชายสองคนนะคะมาที่บ้าน
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็คือลูกค้าอยู่ต่างประเทศเนาะแต่ว่าน่าจะมาที่บ้านของลูกค้าที่ตามที่อยู่ตามบัตรประชาชน
ครับ
ค่ะ ทีนี้เขาก็บอกว่าเหมือนลูกค้าไปออกรถไว้แล้วไม่จ่ายค่างวด เขาก็ทิ้งแบบเป็นกระดาษว่าให้ติดต่อกับคนนี้คนนี้คนนี้นะตามเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เจ้าที่น่าจะเป็นไฟแนนซ์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่าฮะอ่าฮะ เป็นหนี้เท่าไหร่รถคันนั้น
ไม่แน่รถไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเพราะว่าใช่ค่ะเพราะลูกค้าไม่รู้ว่าลูกค้าไม่เคยออกรถ
แต่ก็โดน ตอนนี้ลูกค้าเนี่ยนอนไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ต่างประเทศนอนไม่ได้ FC ฟังกันดีๆนะครับเคสนี้เคสใหญ่นะครับฟังกันดีๆนะครับไม่ใช่โดนแล้วจะนั่นนะครับผมเนาะฟังกันดีๆว่าเป็นไงบ้างครับแล้วไงต่อครับ
ก็เรื่องรถค่ะเขาจะมีผู้ชายมาที่บ้านใช่ไหมคะ2คนค่ะแล้วเขาเขียนกระดาษเล็กๆมาให้ติดต่อกลับ
ครับ
ค่ะ อันนี้ลูกค้าก็ปฏิเสธว่า ไม่รู้จักอะไรเลยเพราะเขาไม่ได้อยู่ประเทศไทย
อือฮึ
ค่ะโดนแอบอ้างชื่อ
อืม
ค่ะแล้วเขาก็ถามว่ามาหาคุณชัยอะค่ะว่าสามารถช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาอะไรได้บ้าง
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะถามเจ้าตัว
ค่ะ
โอเคไหมเราโทรไปหาเจ้าตัวตอนนี้เลยสักครู่
ค่ะ ค่ะ
FC ฟังกันดีๆแชร์ให้ผมด้วยนะ FC นะ ฟังกันดีๆแชร์ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะโทรหาเจ้าตัวว่าเป็นไงบ้าง นะครับผม เอ๊ะแกโทรมาช่องทางไหนนะ นี่อ่ะขอไมโครโฟนหน่อยครับผม ฮะขอไมโครโฟนหน่อยครับ ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
ตอนนี้เราอ่าน
ค่ะ
ทุกสิ่งอย่างไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลต่างๆนะเราอ่านทุกอย่างหมดแล้วเราส่งเอกสารให้ทางทีมงานทนายเราเรียบร้อยนะครับผมเนาะผมถามก่อนเถอะตอนเนี้ย คุณระหว่างที่คุณไม่ได้กลับมาประเทศไทยนานยัง
ก็ไปทุกปีค่ะไปเที่ยวแต่ว่าไม่เคยลงไปขอนแก่นไม่เคยไปสิงห์บุรีค่ะ
แล้วมันมีแล้วคุณเคยเอา
ส่วนใหญ่ก็ไปอยู่
ผม แล้วตอนนี้หมายศาลน่ะมาได้แล้วโอเคเราเคลียร์ตัวนี้เราเคลียร์ให้ได้นะครับคุณพี่ผมอ่านให้หมดแล้วนะผมอ่านทุกอย่างผมเข้าใจหมดแล้วนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องมีใช้ทนายความเดินเรื่องให้คุณนะครับเดี๋ยวฟังไปด้วยกันนะครับคุณพี่นะฟังไปด้วยกันนะอย่างพูดนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวคุณพี่เอางี้
ค่ะ
ถามอีกครั้งหนึ่งว่า ใครส่งตัวนี้ให้คุณพี่
น้องสาวค่ะ เพราะว่าเขาส่งมาให้ที่บ้านที่เมืองไทยค่ะ น้องสาวส่งมาอันหนึ่งแล้วก็แฟนเก่าที่เขาอยู่บ้านหลังนั้นแหละค่ะก็ไม่ได้เจอกันมานาน10 ปีแล้วค่ะ
อ้าวแฟนเก่าด้วยผมสงสัยแฟนเก่า <laughs> อันดับแรกเลยไม่สงสัยแค่อ่ะถามก่อนว่า ผมถามคุณพี่นะพูดความจริงอย่าโกหกนะ
ได้ค่ะ
พูดความจริงนะ
จริงเลยค่ะไม่โกหกค่ะค่ะ
โอเค นะคุณพี่เคยไปซื้อของไม่สั่งของประมาณ 250,000 ไหมพวกอุปกรณ์การเครื่องครัวน้ำ
ไม่มีอะค่ะ
ต่างๆกันนะ
ไม่เคยค่ะไม่รู้จะสั่งไปไหน
ใช่คุณอยู่ต่างประเทศสั่งไปทำไม คำถามอันที่สอง เคยสั่งพวกแอลกอฮอล์ไหมเท่าไหร่กี่เท่าไหร่500,000เหรอ
ไม่มี
500,000 บาท
โอ้สั่งไปไหนคะ ดิฉันก็อยู่ต่างประเทศนะคะแล้วไม่เคยไปโอเวอร์อะไรกับใครเลยค่ะไปแบบจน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 เลยค่ะ
ครับครับ ครับ โอเคจุดนี้เท่ากับไม่มีปัญหาอะไรก็คือว่าผมถามนะครับอันที่สาม
ค่ะ
คุณได้ถามเย็นคุณได้ออกรถหรือเปล่า
ไม่มีอะค่ะไม่มีใบขับขี่ด้วยค่ะไม่เคยขับรถที่เมืองไทยค่ะ
โดนแล้วล่ะ โดนแล้วล่ะ
ค่ะโดน
โดนแล้วล่ะ โอเคคุณพี่ฟังดีๆนะ
อะไรเหรอ
คุณพี่ฟังดีๆ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะว่าข้อที่เราจะแก้ปัญหาคืออะไรบ้างนะครับผมอ่ะสักครู่ครับผม
ค่ะ ก็ ทางทีมงานนะคะก็จะมีขั้นตอนประมาณนะคะก็คือ1เป็นการตรวจสอบเอกสารและหลักฐานค่ะเราจะขอคัดสำเนาคำพิพากษาของศาลหรือ
ก็คือคัดสำเนาของทางศาลว่ามันจริงหรือเปล่าแล้วเราจะแก้ว่าคุณไม่ได้อยู่ที่นั่นจะไปทำไมโดนมิจฉาชีพหรือเปล่าเอาแบบแรกประมาณนี้
ค่ะแล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดของเช็ค และผู้สั่งจ่าย
ตรวจสอบเอกสารต่างๆของเช็คสั่งจ่ายนะครับผม
ค่ะ แล้วก็ขอหลักฐาน
ค่ะ
จากลูกค้าว่าขณะเกิดเหตุนะคะอยู่ที่ไหน
หลักฐานเอกสารต่างๆที่เกิดเหตุนะอยู่ที่ไหนเราจะขอหมดเลย
ใช่ค่ะเรามีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานด้วย
ได้ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะเดี๋ยวทางนี้เราจะจัดการให้
ค่ะต่อไปข้อ2 ค่ะเป็นการสอบการปลอมแปลงหรือการแอบอ้างค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
วิเคราะห์ลายเซ็น
ค่ะ
ว่าเป็นของลูกค้าจริงหรือไม่
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบว่ามันจริงแต่ผมคิดว่าโดนแล้วล่ะมิจฉาชีพ 100%
ค่ะตรวจสอบว่าเช็คดังกล่าวอ่ะมาจากบัญชีของ
คือขออนุญาตถามนิดนึงนะคะ
ลูกค้าหรือเปล่า
ครับ
คือว่ามิจฉาชีพที่ว่านี่คือว่าเขามีการได้สั่งของเอาไปจริงใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเป็นแค่กระดาษแล้วจะให้เราติดต่อไปเพื่อโอนเงินไม่ใช่แบบนั้นใช่
เดี๋ยวทางเราจะจัดการให้เรามีทีมงานทนายความที่จัดการให้คุณพี่นะครับตอนนี้เราส่งให้ทีมงานทนายความเรียบร้อยแล้วที่อยู่ จังหวัด ขอนแก่นที่นั่นนะครับคุณพี่ครับเดี๋ยวเราจัดการให้ เนาะ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ครับ
จ้าจ้า
ค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะตะกี้ก็ข้อหนึ่งก็คือการตรวจสอบเอกสารหลักฐาน
อืม
ต่อไปคือการตรวจสอบการปลอมแปลงหรือว่าการแอบอ้างพวกลายเซ็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ข้อที่3ก็คือการยื่นอุทธรณ์หรือคำร้องต่อศาล
ค่ะ
มีการยื่นอุทธรณ์ด้วย
ค่ะก็คือเป็นขั้นตอนของทนายแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็การแจ้งความดำเนินคดีกับผู้
ค่ะ
ที่อาจเป็นตัวการนะคะ
คนที่มิจฉาชีพพวกนี้ที่โดนปลอมแปลงอะไรอันนี้ก็เราก็ต้องจัดการให้ด้วย
ค่ะแล้วก็ขอความช่วยเหลือทางกฎหมายติดต่อพวกทนายความกฎหมาย
ค่ะ
อันนี้เราก็มีอยู่แล้วประมาณนี้ด้วยกันคุณพี่นะ
ใช่ ประมาณนี้ค่ะลูกค้า
ครับผมมาขอไมโครโฟนหน่อยครับผม นะ เดี๋ยวเราดูว่าอะไรทำยังไงบ้างคุณพี่ตอนนี้คือเรารู้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างเข้าใจว่าตอนนี้ คุณพี่อยู่ประเทศไหนครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่อังกฤษค่ะแต่จะบินไปถึงเมืองไทย ขึ้นจากสนามบินที่นี่วันที่ 4จะไปถึงเมืองไทยวันที่ 5ค่ะ
เดือนที่จะถึงมีนาใช่ไหม
ไป เรื่องนี้แหละค่ะ
โอเค
ว่ามีนานี่แหละค่ะ
เดี๋ยวทางเราจะมีใบมอบอำนาจให้คุณพี่นะครับผมของทนายความของเรานะ
ค่ะ
แล้วส่งให้คุณพี่นะครับว่าตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าประสานงานกันอยู่ช่วยเหลือให้คุณพี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
งงไหมได้เอกสารตัวนี้งงไหม
อยาก งงค่ะเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยตัวเราเองเราก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
อืม ครับจริง
ค่ะ แล้วจะเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะเจอใครแบบว่าได้นั่งพูดนั่งคุยกันได้เห็นหน้ามั่งนะคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันผมมีทีมงานทนายให้เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปหาคุณไม่ต้องห่วงหรอกนะครับผมมีทีมงานอยู่แล้วที่นั่น
หรือว่าจะ
นะครับผม
อยากร้องไห้อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย คืองงไปหมด
เขาเข้าใจครับผมคิดว่าคุณนอนไม่หลับแน่แต่ตอนนี้เราก็พยายามที่เต็มที่จะช่วยเหลือคุณตอนนี้นะครับแล้วก็ เข้าใจว่าเฮ้ยมันมีหนี้ได้ไงตั้ง 250,000 อีก 500,000 แล้วรถอีกคันหนึ่งมาจากไหน ผมเข้าใจคุณนะผมเข้าใจคุณอยู่ดีๆก็เป็นหนี้นะครับแล้วมีใบสารมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฮะผมเข้าใจคุณจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงานคุณชัยเส้นเรื่องนี้ให้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะอย่างนั้น
อืม
ใจเย็นนิดนึงนะผมเข้าใจว่ามันถึงใจเย็นไม่ได้แล้วเพราะโดนขนาดนี้ก็โอ้โหมันก็นอนไม่หลับอ่ะผมเข้าใจอยู่จุดนี้แต่ทางนั้นทีทางเราเดินเรื่องให้ดูแลคุณด้วยนะครับคุณจะอยู่ที่ประเทศไหนเป็นยังไงบ้างผมไม่สนใจผมสนใจว่าผมจะช่วยเหลือคุณยังไงบ้างถ้าคุณไม่โกหกกันเท็จผมช่วยเต็มที่ครับผมพูดทีเนี้ย
ค่ะ ไม่โกหกเลยค่ะไม่โกหกไม่มีอะไรต้องโกหกเลยค่ะ
มันโกหกไม่ได้แล้วตอนนี้ ใช่ไหมล่ะทุกพูดความจริงทุกอย่างหมดเลย
ไม่โกหกค่ะไม่ ไม่ไม่
ฮะ
ก็ตามที่พูดนี่แหละค่ะตรงๆเลยเพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยอยู่ดีๆก็มีหมายศาลมา
อืม อืมอืม
ก็เลยงงแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายอะไรเลย
อืม ครับ
อืมขึ้นใจซีเรียส
รู้จักผมได้ยังไงครับเนี่ยคุณพี่รู้จักผมได้ยังไง
ดูออนไลน์กดไลค์กดอะไรให้ตลอดละค่ะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ฟังเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับสามีภรรยาเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน
ครับ
นี่ก็วันที่ 4ที่จะบินไปเนี่ยประมาณวันที่5หรือวันที่6เนี่ยค่ะ
ครับ
คือแฟนเนี่ยค่ะเขาจะเกษียณแล้วทีนี้เขาไปมัดจำที่ไว้ก็จะ ไปซื้อที่แต่ว่าที่ตรงเนี้ยคืออยู่เยื้องๆกับบ้านน้องชายน้องชายคนละพ่อแหละค่ะก็ไม่ได้สนิทกันมากเผอิญว่าไปเจอกันเมื่อปลายปีที่แล้ว
เดี๋ยวเราจัดการให้ฟังนะแล้วเยอะๆไอ้น้องชายคนนี้หรือเปล่าก็น่าสงสัย มันเอาเอกสารไปปลอมแปลงหรือเปล่า
อุ๊ย
ใครจะรู้ใช่ไหมผมข้อสง
เอาเพิ่งจะเจอกันเมื่อปลายเดือนนะคะค่ะ
คุณพี่ ผมสงสัยสองคนตอนนี้น้องชายกับสามีเก่าคุณเท่านั้นอ่ะสองคนตอนนี้
ไม่แต่น้องชายคนนี้นี่คือไม่เคยเจอกันเลยนะเพิ่งมาเจอกันเมื่อปลายปีนี้เองค่ะ
ก็นี่ไงผมสงสัยไงผมสงสัยตัวนี้ไงผมสงสัยว่าสองคนสามีเก่าคุณกับน้องชายคุณที่เป็นคนละพ่อเนี่ยผมสงสัยแค่สงสัยนะไม่ได้ บอกว่าเขาเป็นคนผิดนะ
ค่ะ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 
สงสัยได้นะไม่ผิดกฎหมาย
ค่ะไม่ค่ะ
นะครับผม
ค่ะไม่ผิดกฎหมายค่ะสงสัยได้หมดค่ะ
นะสงสัยผมสงสัยว่าน้องชายที่คนละพ่อกันแล้วก็สามีเก่าคุณจุดนี้เป็นหลักผมจะได้บอกทนายความด้วยนะครับเดี๋ยวผม คุณพี่ครับทำใจดีๆนะ แล้วก็
มีอีกประเด็นหนึ่ง
มีอีกประเด็นแป๊บหนึ่ง มาสักครู่ป่ะ
ค่ะมีอีกประเด็นก็คือ ลูกค้าค่ะ บอกกับขวัญว่า ก็คือจะมาซื้อที่เมืองไทยแล้วก็น้องชายเนี่ยค่ะคนเนี้ยพยายามจะเอาชื่อไปใส่ในที่ของลูกค้าด้วย
ถูกต้อง ฮะ
ค่ะใช่
เรารู้สึกไม่สบายใจนะคะคือ
นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งขวัญอีกครั้งหนึ่งคุณพี่แป๊บหนึ่งคุณพี่แป๊บหนึ่งฟังก่อนเอาว่ามาขวัญ
ก็คือว่าที่หนูคุยกับลูกค้าเนาะลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะมาซื้อเพราะว่าสามีจะเกษียณจะมาซื้อที่อยู่ที่เมืองไทย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าน้องชายคนนี้แหละเขาพยายามที่จะขอมีชื่อในที่ดินของลูกค้าด้วย
นี่ก็แปลก
แปลก
นี่แหละค่ะเพราะ
นะคะ
ไอ้เรื่องนั้นน่ะที่ว่าเรากลัวแล้วก็ยังแบบโมโหแต่ว่าพอมาได้ยินน้องชายพูดอย่างนี้ปุ๊บเรารู้สึกเสียใจอะ
โอเค
ว่าอะไรเหรอเหมือนแบบ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คุณพี่เอาอย่างนี้
มาลัดตัว ค่ะ
ผมจัดการให้ผมรับงานนี้เนาะคุณพี่นะครับผมรับงานนี้นะครับถ้าทุกอย่างโอเคผมรับงานนี้นะเดี๋ยววันนี้จะมีใบมอบอำนาจทนายความให้ด้วยโอเคไหมจบวันนี้
ค่ะค่าใช้ ได้ค่ะ
จบวันนี้
ได้ค่ะ แล้วค่าใช้จ่ายค่ะคุณชัยใจคอไม่ค่อย
เดี๋ยวผมบอกคุณพี่ว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่ผมบอกทุกอย่างเหมือนเหมาเป็นงานเหมางานผมบอกราคาเป๊ะๆหมดเลยไม่มีเปอร์เซ็นต์ไม่มีนู่นไม่มีนี้แล้วผมบอกเลยราคาเท่าไหร่โอเคไหม
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ข้อสงสัยก็คือน่าจะเป็นน้องชายแล้วตอนนี้น้องชายคนละพ่อ
อยากทราบ
น้องชายคนละพ่อเขาบอกว่าไงบ้างเมื่อกี้นี้ก็คืออยากเอาชื่อมาใส่
คือว่าไป จ้าจะบอกว่าจะดูแลเราคือก่อนที่เราจะซื้อที่เนี่ยเขาบอกเออเนี่ยพี่ตรงนี้เนี่ยมีที่เขาขายที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
พอดีแล้วแฟนเรานะเขาอยากกลับไปอยู่เมืองไทยด้วย
ครับครับ
ที่สุพรรณค่ะ
ฮะ
ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยเมื่อจะมัดจำไว้เมื่อปลายปีเนี้ยเมื่อตอนเดือนพฤศจิ
มัดจำไปเท่าไหร่ครับคุณพี่มัดจำไปเท่าไหร่
มัดจำไว้50,000ที่แค่ไร่เดียวค่ะ
โอ้ยังดีนะยังดี50,000นะ ฮะ
ค่ะมัดจำไว้50,000แล้วทีเนี้ยวันที่6เดือนที่จะถึงเนี่ย
ครับ
จะนัดจะเทเงินกันมันเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้นคือ450,000ค่ะคือตอนนี้ไม่อยากได้แล้วบอกตรงๆคุณชัยอยากตามไปซื้อที่ใกล้ๆบ้านคุณ
ครับ ถ้าไม่อยากได้ก็คือเอาคุณพี่ครับเดี๋ยวเข้าใจคุณพี่ใจเย็นๆเรารับงานคุณนะ
รู้สึกเสียใจแล้วอ่ะ
เข้าใจผมเข้าใจนะการจะให้เอกสารใครสักคนให้คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะผ่านคนไทยดีกว่าจะปลอดภัยกว่าผมบอกตรงๆอย่างเนี้ยเราไปไว้ใจเขาโดยคนถึงจะเป็นญาติพี่น้องผ่านทางเราดีกว่าเรายุติธรรมกับลูกค้าเราเดินเรื่องให้นะครับผมไม่เอาเงินนิด
ค่ะ
น้อยๆมาทำให้ชื่อเสียงผมพังหรอกนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ผลสุดท้าย
ค่ะเข้าใจค่ะ
เดี๋ยวผมจะรับงานนี้ด้วยกันแล้วจะติดต่อไปครั้งน้องขวัญน้องแต้มรับงานนี้นะครับผมรับงานนี้คุณพี่นอนหลับสบายไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวทางเราจะจัดการให้นะครับแจ้งความนะครับผม แล้วไปมอบอำนาจจะจัดการให้ด้วยโอเคไหมครับ
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้คุณพระคุ้มครองให้เจริญรุ่งเรืองทั้งทีมงานนะคะ
โอ้ครับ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 
ขอบคุณค่ะคุณ
ครับครับสวัสดีครับคุณพี่จัดการให้ครับเดี๋ยวส่งใบมอบอำนาจให้ครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไง กำลังทำงานอยู่ดีๆ
ค่ะ
เฮ้ยโดนซะแล้วเฮ้ยโดนเยอะนะ
ค่ะ
ฮะโดนเยอะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่ๆมีหนี้เข้ามาเฉย
เห็นไหม
ค่ะ
เป็นไงตอนนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้างวันนี้ ว่าอย่าใช้ไว้ใจญาติพี่น้อง
อย่าไว้ใจญาติพี่น้องค่ะ
จะซื้อที่ซื้ออะไรผ่านเราดีกว่าใช่ไหมอ่ะ ยังมีทรัพย์สมบัติทุกอย่างเข้ามาใช่ไหม
ค่ะ
แต่ทั้งนั้นอย่าไว้ใจ ญาติพี่น้อง ผลสุดท้ายเอาไปทำเช็คทำนู่นทำนี่ต่างๆเท่ากับไอ้น้องชายนะมิจฉาชีพโดยเฉพาะนะ
อืม
เนาะประมาณนี้ FC ทุกท่านครับผมบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้นะครับผมว่าปัญหาเยอะควรระวังจะซื้อที่อะไรต่างๆมาปรึกษาคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ก่อนนะครับจะทำอะไรปรึกษาผมก่อนคุณเสียเงินแต่คุณได้เงินนะครับสวัสดีครับผม มีคำถามจาก FC ไหมเข้าไปดูซิเป็นไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้ไลฟ์สดนะคะก็มี FC ค่ะก็ทักทายมาหลายท่านเลยค่ะค่ะคุณเพนประภานะคะก็ทักทายมาค่ะสวัสดีคุณชัยค่ะ
สวัสดีครับผมตอนนี้ SOS ช่วยด่วนนะครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่ไลฟ์สดตอนนี้นะเพราะว่างานเราก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับผม
ใช่ ค่ะ
ต่อ
ค่ะคุณปายค่ะสวัสดีคุณชัย
สวัสดีครับผม
ค่ะจากFC จากฟินแลนด์ค่ะ
ฟินแลนด์ยังไม่หลับแน่นอนเหรอ
<laughs> ค่ะแล้วก็คุณนงเยาค่ะสวัสดีค่ะคุณชัย
<laughs> สวัสดีครับผม
คุณเทวิภาค่ะก็สวัสดีค่ะคุณชัยค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพัชจิราค่ะสวัสดีค่ะคุณชัยฟังแล้วได้ความรู้ดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ คุณ
ฮะ
คุณ กันณลินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะคุณเจมี่ค่ะสวัสดีค่ะคุณชัย
ครับสวัสดีครับ
คุณที่คำพรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็คุณเพนประภาค่ะว่าไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้น
เนี่ยมันคือปัญหาอย่าไว้ใจญาติพี่น้องนะครับมาหาเราเดินเรื่องทำเอกสารยังสบายใจกว่าแต่ถ้าคุณเอาคนอื่นบุคคลที่3มาเข้าอย่างเงี้ยนะครับมาเข้าบุคคลที่3เข้ามาเนี่ยมันก็เกิดปัญหาขึ้นนะครับผมไลฟ์สดเนี่ยเพื่อให้ความรู้คนไทยนะครับฟังเป็นความรู้ไม่ใช่ว่าจะเชื่อคนนู้นคนนี้แล้วสำคัญที่สุดญาติพี่น้องกับตัวดี
ค่ะเงิน
สังเกตไหมทุกวันนี้ญาติพี่น้องเอาเดี๋ยวกูจะเอาเงินอย่างเดียวอะ
ค่ะ
แล้วคนนี้ไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นญาติที่คนละพ่อ
อืม
ไอ้ ค
คนละพอ
นละพ่อ
ค่ะ
ถูกต้องแต่ไปทำอย่างเงี้ยมันก็มิจฉาชีพนะครับ จะ6 โมงเช้าตื่นเช้าทุกวันค่ะยังมีหิมะอยู่เลยอ๋อเลยครับผมนะคุณไผ่นะครับสวัสดีครับความรู้ดีไหม
มีหิมะ ค่ะคุณปาย ค่ะ
ได้ความรู้มากๆค่ะเนาะ
ค่ะ
เป็นความรู้ทั้งนั้น FC นะครับที่เรามาพูดคุยกันเป็นความรู้ทั้งนั้นนะครับผมเนาะสวัสดีครับคุณชัยคุณป้อนะ สาย ต่างๆนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะก็
ต่างๆนาเข้ามาหาผมเนี่ย
เนี่ยค่ะคุณปราณีก็ทักมาค่ะว่าสวัสดีค่ะวันนี้มาทันจากอำเภอแม่ออนเชียงใหม่ค่ะฟังไปด้วยทำงานไปค่ะ
ครับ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 สวัสดีครับเข้ามาทักทายกันได้ FC เข้ามาทักทายกันได้เพราะว่าผมคิดว่าไอ้สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญมากว่าโดนมิจฉาชีพหลอกหรือว่าคุณไปไว้ใจญาติพี่น้องเอาเอกสารให้แล้วฉันเซ็นลอยไว้อย่าไปเซ็นนะ
อืม
กาก่อนเพื่ออะไรแต่คนไทยบางคนที่อยู่ต่างประเทศไม่เป็นไรทำ 4-5 ใบเลย
อืม
เดี๋ยวเผื่อไว้นะเผื่อไว้ผมจะท้ายเขาไปทำอย่างอื่นมีรถคันหนึ่งใช่ไหม
เพื่อ ค่ะมีรถคันหนึ่งค่ะ
ค่าเบียร์ค่าเอกค่าอะไรค่าเครื่องดื่ม
ค่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีก500,000
500,000 บาทค่าซื้อของ
ค่า อีก250,000ค่ะ
250,000 ตายละ ไปก็ไม่ได้ไป
ใช่ อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่น
อยู่ได้ไงขอนแก่นอะ
เจ้าตัวอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมแต่นี่อยู่ขอนแก่น
ค่ะ
นะครับผมแล้วยังไงต่อเนี่ย มันปัญหานะตอนนี้นะ FC นะปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหาใหญ่เลยนะ
อืม
นี่ มากันเต็มไม่มีเรื่องเหมือนกันหมดมากันเต็มตอนนี้
ค่ะ
โดนหมดเลย อันนี้ต้องระวังไง FC ที่อยู่ประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศนะครับผมคนที่เป็น FC คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับต้องระวังนิดนึงไม่ใช่ว่าคุณจะทำไว้ใจญาติพี่น้องผลสุดท้ายมาเป็นหลายล้านหลายล้านเลยที่นั่นนะครับผม คุณสิริออนโคมาขวัญนะครับผม นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราต้องดูในข้อนี้ครับชอบฟังกับบางทีฟังย้อนหลังขอบคุณมากครับอยู่ต่าง
ค่ะ
อยู่จังหวัดเดียวกันกับยาย
กับ ยายจ๋า
จ๋าเบนเยียนเอาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมเนาะ
เบลเยียม ค่ะ เนี่ยค่ะคุณพัชจิราค่ะเขาอยากสอบถามนิดนึงค่ะว่าเรื่องภาษีของฝรั่งมาอยู่ไทยอะค่ะ
เรามีทีมงานที่เดินเรื่องให้เกี่ยวกับภาษี
ค่ะ
ติดต่อทางเรามานะครับผม
ค่ะ
นะ แชร์เพื่อนประจำค่ะขอบคุณมากครับผมเรามีทีมงานนะถ้าสมมติว่าต่างชาติอ่ะกฎหมายออกใหม่ประเทศไทยว่าคุณอยู่เกิน180วันนะครับคุณต้องจ่ายภาษีที่ประเทศไทยแต่ว่าถ้าคุณเสียไปต่างประเทศไปแล้วเนี่ยคุณสามารถเอาใบที่จ่ายภาษีต่างประเทศมานี่แล้วก็
ค่ะ มาขอลดหย่อน
ลบ ถูกต้องนะครับเรามีทีมงานที่ทำภาษีให้ด้วยนะไม่ต้องห่วงทุกจังหวัดทำให้หมดเลยสำหรับฝรั่งนะครับผมอันนี้เราทำให้นะครับผม
ค่ะ
โอเคนะครับ เคลียร์ไหม FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคุณชัยเราก็ไม่อยากไลฟ์สดตอนเช้ายังผมก็ยังทำงานกันอยู่นะครับยังเงาะแงะแงะจนพี่เขาบอกนอนไม่ได้คุณชัยขอร้องเถอะ
มันไม่ได้ อืม
ขอร้องเถอะได้ไหมผมก็โอเคจัดการให้นะครับเพราะฉะนั้นทางเราเดินเรื่องเดี๋ยวก็มีใบมอบอำนาจ
ค่ะ
นะครับ ให้คุณป้าเขานะครับผมจากนั้นก็เดินเรื่องให้ทนายความส่งไปเลยทางศาลเพราะว่าคิดว่าทางศาลยังไม่รู้เรื่องว่าโดนปลอมแปลง
ค่ะ โดน ค่ะ
เอกสารหรือลายเซ็นมาครับโอเค FC ท่านขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังภาษาเหนือมาครับผม
ค่ะขอบคุณนะเจ้าตีกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ติดตามต่อไปนะคะขอบคุณจากนาคเจ้า
ครับสวัสดีครับ